สวัสดีครับ ผมอาจารย์บีแห่ง Beyondtraining นะครับวันนี้ผมอยากจะมา แบ่งปันเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะครับ ว่าผมตั้งเป้าหมายอย่างไรนะครับ จากผมคนเดิมสมัยก่อนก็เป็นคนที่ตั้งเป้าหมายแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมานะครับ หรือที่เราเรียกว่า postpone ไป postpone มา แล้วก็มีข้ออ้างดีๆ มีเหตุผลสมเหตุสมผลเนี่ยบอกกับตัวเองแล้วก็บอกกับคนรอบข้างเต็มไปหมดนะครับ ประกอบกับตอนนี้นะครับเป็นช่วงประมาณกลางเดือน หรือว่าใกล้ๆปลายเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ ที่เป็นเดือนที่ 2 ของปี 2559 แล้วนะครับ ผมเชื่อว่ามาตอนต้นปีนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ อาจจะมีการตั้งเป้าหมายว่า ปีใหม่เราจะเป็นคนใหม่ เราจะผอมลง เราจะสวยขึ้น เราจะมีเงินเก็บ เราจะมีอะไรก็แล้วแต่มากมาย ผมอยากจะถามดูนะครับว่าเอ้ยตอนนี้เรายังอยู่ในเป้าหมายอยู่ไหม เรายังอยู่ใน track หรือว่ายังอยู่ในเป้าหมายอยู่ไหม เพราะว่าทำไมผมต้องมาถามตรงนี้ครับพอผ่านไปประมาณ 2-3 เดือนนะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า ถ้าเราไม่มี progress หรือเราไม่อยู่ใน way หรืออยู่ใน track ของเราเนี่ยนะครับ หลายๆคนก็จะเขาเรียกว่า มองข้ามเป้าหมายไป แล้วก็คิดว่าโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวปีหน้า 2560 ค่อยว่ากันใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นนิสัยแบบนี้ติดไปตลอดทุกปีนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมีคลิปวิดีโอดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะครับ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ โดย 6 ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับก็คือ รู้ตัวเองอย่างชัดเจนครับว่าเป้าหมายหรือทิศทางที่คุณกำลังจะไปเนี่ยเขาเรียกว่าปลายทางที่เราจะไปเนี่ยเราอยากได้อะไรกันแน่คำถามก็คือ what นะครับก็คือหรือว่าอะไรนะครับ ในหลักการข้อที่1นะครับก็คืออาจจะใช้หลักการง่ายๆ อย่างเช่นหลักการของ Smart Objective นะครับ SMART Smart นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะผมว่าเชื่อเพื่อนๆ ที่เคยดูคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคอนเซ็ปต์ Smart Objective หรือ Smart Goal แล้วนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปดูนะครับ ผมจะรีวิวสั้นๆนะครับ เพราะว่าของเจ๋งๆเนี่ยหรือของใหม่ๆเนี่ยอยู่ในข้อหลังๆนะครับ S ก็คือ specific ชัดเจนครับว่าคุณอยากจะยกตัวอย่างเช่น ตั้งเป้าหมายลดน้ำหนักนะครับ ชัดเจนว่าจะน้ำหนักลงกี่กิโล 5 กิโล 7 กิโล 10 กิโล อะไรก็ว่าไปนะครับ ตัวที่ 2 คือ M measurable หรือการวัดได้นะครับ การตั้งเป้าหมายที่ดีจะต้องเป็นเป้าหมายที่สามารถที่จะวัดได้นะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นลดน้ำหนัก คุณสามารถวัดจากน้ำหนักที่ลดลง วัดจากรอบเอวที่ลดลง 2 นิ้ว 4 นิ้ว หรืออะไรก็ได้นะครับ ตัวที่ 3 ก็คือ A หรือ achievable นะครับ achievable หมายความว่า มันต้องเป็นเป้าหมายที่แบบเอื้อมได้นิดนึงอะครับ อย่างเช่นไม่ใช่บอกว่าตั้งเป้าหมายลดน้ำหนัก 1 กิโลใน 1 เดือน คืออันนั้น มันไม่มีความท้าทาย มันไม่มีความแบบตื่นเต้น หรือไม่มีความว้าวที่จะทำมันให้ได้ เป้าหมายที่เอื้อมได้ยกตัวอย่างแบบนี้ครับ ถ้าให้ทุกคนเห็นภาพก็คือ มันต้องเป็นเป้าหมายที่แบบ คุณต้องเขย่งหน่อยนึงอ่ะกระโดดนิดนึงแล้วก็เอื้อมได้ มันจะไม่ใช่เป้าหมายที่บอกว่ายืนเฉยๆแล้วก็คว้ามันถึง อันนั้นไม่เรียกว่าเป้าหมายที่ achievable นะครับ และก็ไม่ใช่เป้าหมายที่แบบต่อให้คุณต่อตัวกัน 3 คนกระโดดแล้วก็ยังไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ใช่ achievable นะครับ มันต้องเป็นอะไรที่แบบคุณเขย่งนิดหน่อย คุณเอื้อมนิดหน่อย คุณกระโดดนิดนึงก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นคุณคนเดิมอยู่ใน comfort zone ทำไม่ได้ อันนั้นคือเป้าหมายที่เรียกว่า achievable นะครับ ตัวที่ 4 นะครับก็คือ realistic หรือตัว R นะครับ หมายความว่าในการตั้งเป้าหมายของคุณเนี่ยมันมีสิ่งแวดล้อมภายนอกที่จะอำนวยคุณหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น คุณตั้งเป้าหมายนะครับลด 5 กิโลภายใน 2 เดือนนะครับ แต่ว่า เรา ประกอบไปด้วยว่าเรามีเพื่อนที่กำลังอยากไปฟิตเนสอยู่พอดี ที่ทำงานเรามีฟิตเนสให้เล่น แถวบ้านเรามีเพื่อนที่เล่นโยคะ เรามี คนแฟนเราก็กำลังลดน้ำหนักอยู่พอดีเลย คือมันมีrealistic ในที่นี้ก็คือรวมถึงเขาเรียกว่า external factor ที่ช่วยในการ support สนับสนุนหรือส่งเสริมให้เป้าหมายของคุณเป็นจริงขึ้นมาได้นะครับ อันนี้คือมันจะแตกต่างกับ achievable นะครับ ตัวสุดท้ายคือ T ก็คือ timeline หรือ time limit นะครับ ก็คือต้องมีระยะเวลากำหนดนะครับ ถ้าตั้งเป้าหมายไหนไม่มีระยะเวลากำหนดเนี่ยพอมันเลื่อนลอยเนี่ยคุณจะไม่มี timeline คุณก็จะไม่มีการดึงศักยภาพนะครับ ก็สรุปนะครับ SMART นะครับ ข้อที่ 1 ตั้งเป้าหมาย Smart Objective รู้ว่าคุณอยากได้อะไรนะครับ ข้อที่2นะครับ ในบรรดา 6 ข้อผมบอกได้เลยว่าข้อที่ 2 นี้สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือการค้นหา why หรือแรงบันดาลใจว่าทำไมคุณต้องทำเรื่องนี้ให้สำเร็จทำไมเป้าหมายนี้ถึงสำคัญสำหรับชีวิตคุณ ผมบอกเลยครับในการที่ผมตั้งเป้าหมายทำสัมมนา The New Rich กลยุทธ์ใหม่ ตั้งเป้าหมายทำหนังสือเสียง ตั้งเป้าหมายทำอะไรต่างๆ ที่ดีขึ้นในชีวิตของผมนะครับ ผมบอกเลยว่าหลาย ๆ ครั้งผมไม่รู้วิธีการว่าผมจะต้องทำยังไง ผมเป็นแค่เทรนเนอร์ ผมเป็นแค่วิทยากร ผมไม่รู้เรื่อง online marketing ผมไม่รู้เรื่องการจัดสัมมนา ผมไม่รู้เรื่องการออกสื่อ ผมไม่รู้เรื่องวิทยุ หนังสือพิมพ์ การประชาสัมพันธ์บน BTS แต่ทำไมผมทำได้เหรอครับ ผมก็ไม่ใช่คนเก่งและไม่ใช่คนฉลาดด้วย แต่ผมมีความเชื่อว่าอะไรที่ผมเนี่ยอยากได้มากพอที่มันเติมเต็ม why หรือเหตุผล ผมได้อย่างหนักแน่นมากพอนะครับ มนุษย์จะหาวิธีการเองครับถ้าง่าย ๆ ก็คือเหมือนกับว่า สมมติวันนี้คุณเป็นคนโสดแล้วคุณชอบผู้หญิงคนหนึ่งมากๆอ่ะแล้วคุณแบบปรารถนาอยากจะเป็นแฟนเพราะรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ แม้มันจะดูไม่มีหนทาง แม้มันจะแบบไม่รู้จะไปเข้าหาเธอยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะเป็นคนที่สร้างสถานการณ์หาข้อมูลแอบไปส่องในเฟซหรืออะไรก็แล้วแต่หรือไปรู้จักเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนเขาหรือเข้าทางคุณพ่อเข้าทางคุณแม่ คุณจะหาหนทางหรือวิธีการเพื่อจะได้แบบว่าใกล้ชิดเธอให้ได้จริงไหมครับ เหมือนกันครับในการตั้งเป้าหมายก็เหมือนกันคือ ถ้าคุณเนี่ย หาเหตุผลดีๆ การค้นหาแรงบันดาลใจคือการหาเหตุผลดีๆ ให้กับตัวคุณเอง ย้ำนะครับก็คือเหตุผลดีๆ ที่เซิร์ฟหรือว่าเติมเต็มตัวคุณเอง ไม่ใช่เหตุผลที่คนภายนอก คุณพ่อคุณแม่คุณญาติคุณเพื่อนร่วมงานคุณมาบอกกับคุณว่า คุณต้องทำสิ่งนี้สิ เพราะนี่เพราะนั่นเพราะนู่น external motivation ไม่เคย work นะครับ internal motivation การหาเหตุผลดีๆให้กับตัวคุณเองนั่นแหละยอดเยี่ยมที่สุดนะครับสำหรับเหตุผลนี้ ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะสร้างแรงบันดาลใจได้ยังไง เราจะเหตุผลดีๆยังไง ผมมีข้อแนะนำแบบนี้ครับก็คือว่าให้คุณเนี่ย รู้จักตัวเอง ทบทวนตัวเองบ่อยๆนะครับก็คือผมหาเหตุผลดีๆในการทำสัมมนาเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ อย่างสัมมนา The New Rich คนรวยยุคใหม่เนี่ย เหตุผลข้อที่หนึ่งที่ผม พลิกตัวเอง ดึงศักยภาพตัวเองออกมา ก็เพราะว่าเหตุผลที่หนึ่งคือ สมัยก่อนผมเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายอะไรแล้วก็เลื่อนลอย postpone เป็นมนุษย์โม้ สิ่งที่ผมตัดสินใจและทำให้ผมเป้าหมายผมบรรลุก็คือว่าผมบอกหาเหตุผลดีๆให้กับตัวเองว่า ถ้าผมทำสัมมนา 1,600 คนที่สำเร็จ ผมจะบอกกับตัวผมเอง จะกับหัวใจผมเองได้ว่า ผมเนี่ยแหละคือคนที่ประสบความสำเร็จ เพราะผมเอาชนะใจตัวเอง เอาชนะความกลัวตัวเอง จนทำ big event ตรงนี้ให้สำเร็จให้ได้นะครับ ฉะนั้น นี่คือเหตุผลที่ 1 ถ้าทำได้มันคือผลงานชิ้นโบแดงของชีวิตผม ผมจะภูมิใจกับตัวเอง แล้วก็บอกกับตัวเองว่าฉันนี่แหละคือคนสำเร็จ เหตุผลอันที่2นะครับก็คือเป็นเหตุผลที่ ผมไปเชิญชวนอาจารย์บัณฑิตนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ผมเคารพ เป็นครู เป็นฮีโร่ เป็นไอดอลของผม บอกว่าพี่ครับ ผมอยากจะจัดสัมมนาใหญ่เป็นหลักพันคน แล้วก็อยากจะเชิญพี่เป็น วิทยากรในงานนี้ด้วยครับ ผมเอา อาจารย์ผมอะ <laughs> มาอยู่ในสัมมนาของผมเนี่ย แล้วผมรู้สึกว่าโอ้โหมันทำไม่สำเร็จไม่ได้อะถ้าในวันงานแล้วมันมีคน500คนหรือ300คนอะแล้วผมเชิญอาจารย์ผมมาอย่างเงี้ยโอ้โหมันเสียชื่อผมยังไม่เท่าไหร่อ่ะเสียชื่ออาจารย์นะท่านเป็นบุคคลระดับโลกอ่ะแล้วให้เกียรติผมขนาดนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้อ่ะมันเสียชื่อท่านไม่ได้อ่ะนะฮะตอนนั้นผมจะบอกว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องรองนะครับไม่ใช่ว่าผมไม่อยากได้เงินนะครับ <laughs> เงินก็เอานะฮะมันก็ต้องสร้างรายได้สร้างบริษัทสร้างธุรกิจแต่แรงบันดาลใจที่เป็นเรื่องของแบบว่าการยอมไม่ได้แรงบันดาลใจในการที่จะเป็นแบบสร้างความเชื่อมั่นหรือเอาชนะใจตัวเองเนี่ยมันหนักแน่นมากกว่าเรื่องของเงินสรุปนะครับข้อที่2คือค้นหาแรงบันดาลใจ ก็คือการค้นหาเหตุผลดีๆให้กับตัวคุณเอง แล้ว 2-3 ข้อที่ผมพูดมาเหล่านี้มันผมค้นเจอได้ไงล่ะครับก็เกิดจากการที่ผมมีสมาธิแล้วก็ทบทวนกับตัวเองถามตัวเองทุกวันว่าทำไมผมถึงต้องทำโปรเจกต์นี้หรืองานนี้ให้สำเร็จมันสำคัญยังไงสำหรับชีวิตผม นะครับแล้วก็หาทั้งผลกระทบเชิงบวกและก็ผลกระทบเชิงลบผลกระทบเชิงบวกก็คือสำเร็จแล้วคุณจะมีความสุขชีวิตคุณจะดีขึ้นยังไงผลกระทบเชิงลบคือถ้าทำสิ่งนี้เรื่องนี้ไม่สำเร็จชีวิตคุณจะสูญเสียอะไรบ้างนะครับอันนี้คือข้อที่2นะครับส่วนในข้อที่3ก็คือในการตั้งเป้าหมายเนี่ย อันนี้จะเป็นของใหม่หรือเรื่องใหม่สำหรับผู้ชมบางคนนะครับก็คือเรื่องของการตั้ง เขาเรียกว่า passion marker นะครับหมายความว่า ยกตัวอย่างเช่นคุณมี ผมเคยตั้งเป้าหมายว่าอยากจะเป็นวิทยากรระดับประเทศทีนี้ ในการตั้งเป้าหมายแบบนี้ให้คุณเนี่ยครับวาดเป็น mind map ออกมานะครับว่า เมื่อคุณถึงเป้าหมายนั้นแล้วตัวคุณจะมีหรือเป็นหรือได้รับอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นผมเคยตั้งเป้าหมายว่าผมอยากเป็นวิทยากรระดับประเทศนะครับผมก็มาถามว่าไอ้หน้าตาวิทยากรระดับประเทศเนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงจะต้องได้รับอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็ออกมาว่าอ๋อถ้าเป็นวิทยากรระดับประเทศเนี่ยนะ ค่าตัวในการบรรยายก็น่าจะสักประมาณใกล้ๆหลักแสนต่อวันนะฮะต่อวันไม่ใช่ต่อเดือนต่อวันนะครับตอนนี้ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับแล้วก็ต้องมี สัมมนาระดับพันคนต้องมีหนังสือเป็นของตัวเองต้องมีคนเชิญไปเป็น guest ไปเป็นแขกรับเชิญไปเป็นเซเลบในงานอะไรแบบเนี้ยผมก็นึกสนุกสนุกไปนะครับแล้วก็ทำเป็น mind map แยกเป็นกิ่งซ้ายกิ่งขวา เพื่อเราจะรู้ครับว่าในการที่จะเป็น achieve หรือบรรลุเป้าหมายนั้นนะครับคุณจะต้องมี marker อะไรบ้างเพื่อให้คุณรู้ว่าคุณถึงเป้าหมายนั้นแล้วนะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปแล้วนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับก็ลองไป tracking ดูแล้วยังไงต่อครับพอคุณแยกออกมาแล้วเนี่ยในชีวิตในแต่ละวันคุณก็ลองเอา marker แต่ละตัวเนี่ยครับมาดูว่าอ่ะตอนนี้ ไปถึงไหนแล้วนะครับถึงจุดๆนั้นแล้วหรือยังเช่นตอนนี้ผมก็เร่งทำ ในมิติอื่นเนี่ยก็ค่อนข้าง เกือบได้แล้วนะครับก็มีมิติหนึ่งที่กำลังจะเร่งทำตอนนี้ก็คือเรื่องของหนังสือนะครับก็ภายในเดือน2เดือนนี้คุณก็อาจจะได้เห็นหนังสือของผมนะครับก็เป็นหนึ่งใน marker ที่ผมเขียนแล้วในชีวิตในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์แล้วก็เอา marker มาดูขาดตรงไหนก็เติม marker ตัวนั้นนะครับอันนี้คือข้อที่3นะครับในข้อที่4ก็คือว่า เราจำเป็นจะต้องรู้ถึง action step แบบง่ายๆ จบจากการเขียนเป้าหมายแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดคือคุณต้องรู้ว่าคุณจะต้องไปทำอะไรต่อในวันรุ่งขึ้นหรือในวันพรุ่งนี้นะครับ คุณจะต้องไปคุยกับใครคุณจะต้องไปอ่านหนังสือไหนเพิ่มคุณจะต้องไปดูคลิปวิดีโอตัวไหนเพิ่มคุณจะต้องไปมีความรู้ด้านไหนเพิ่มอย่างเช่นต้องไปรู้เรื่อง online marketing เพิ่มต้องไปรู้เรื่องต้องไปอ่านหนังสือเล่มนี้เพิ่มหรือต้องไปคุยกับใครเพิ่มต้องไปหาใครเป็นพี่เลี้ยงต้องไปหาใครเป็นโค้ชให้กับคุณถ้าคุณยังขาดเรื่อง budget การเงินคุณจะไปหาแหล่งเงินที่ไหนดีนะครับเขียนออกมาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่คุณจะนึกได้เขียนออกมาให้เป็น action step ครับ break down มา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เขียนออกมาให้เยอะครับแล้วก็เอาที่เขียนมาตัวนี้ครับไปใส่ลงไปใน calendar ของคุณในตารางของคุณใน to do list รายวันนะครับ ย่อยมันออกมาก่อนนะครับว่าจะต้องทำอะไรบ้างอันที่5นะครับก็คือเรื่องของการค้นหา controller หรือตัวควบคุมนะครับเพราะว่า มนุษย์เราเนี่ยนะครับ <laughs> เวลาตั้งเป้าหมายเนี่ยโดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองสู่ความสำเร็จนะครับมันจะมีความเกเรเล็กน้อยจะมีความเสียนิสัยเสียวินัยหน่อยนะครับก็ ยกตัวอย่างเช่นคุณตั้งเป้าหมายจะลดน้ำหนักลดความอ้วนเนี่ย controller ของบางที controller ของคุณอาจจะอย่างเช่น คุณเอาภาพซูเปอร์สตาร์ดารานักกีฬาที่มีซิกแพคเนี่ยอยู่บนหน้าจอสมาร์ทโฟนของคุณอย่างเช่นบางคนมีเป้าหมายที่อยากจะทำงานเพื่อลูกนะครับสร้างธุรกิจ ทำการขายเพื่อลูกอะไรเงี้ยครับคุณก็คือ อาจจะเป็นรูปของลูกหรือว่ารูปของครอบครัวอยู่ในสมาร์ทโฟนนะครับหรือ save คลิปวิดีโอดีๆภาพดีๆเอาไว้เวลาที่คุณท้อใจเวลาที่คุณหมดกำลังใจก็เอาภาพนี้ขึ้นมาดูได้นะครับนั่นคือ controller เพราะว่าถ้ามนุษย์เราไม่มี controller บางครั้งเราก็จะมีการ เป๋ออกนอกลู่นอกทางเหมือนกัน controller หรือตัวควบคุมนี้จะทำให้คุณเนี่ยสามารถกลับมาอยู่ใน track ของคุณ ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเหมือนตอนที่ผมตอนนั้นผม กำลังเปลี่ยนจากคนที่ ไม่ตั้งใจเรียนเท่าไหร่ เพราะต้องทำเกรดเฉลี่ยเนี่ยเพื่อจะเข้ารับคัดเลือกเป็นนักศึกษาทุนพระราชทานผมอ่านหนังสือหนักมากนะครับเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่านหนังสือหนักมากแล้วผมก็บางครั้งก็ง่วงหรือว่าอ่านหนังสือก็เมื่อยหลังแต่ผมมีรูปคุณพ่อคุณแม่อยู่บนโต๊ะที่ผมอ่านหนังสือนะครับก็เห็นเป็นภาพธรรมดาเนี่ยแหละครับที่ท่านไปถ่ายที่ Dream World นะครับแล้วผมก็เอาภาพนั้นเนี่ยมาตั้งอยู่บนโต๊ะอ่านหนังสือเวลาอ่านเมื่อยหลังจะนอนพอเห็นภาพท่านก็มีแรงฮึดขึ้นมาแล้วก็อ่านต่อสุดท้ายผมก็ได้รับคัดเลือกเป็นนักศึกษาทุนพระราชทานนะครับ อันนี้คือ controller ข้อที่5นะครับข้อที่6นะครับก็คือเรื่องของการพอคุณเขียนทบทวนมาทั้งหมดแล้วเนี่ยก็คือขั้นตอนของการใช้พลังจิตใต้สำนึกให้คุณเนี่ยนะครับเอาเป้าหมายที่เขียนมาผ่านการหา why ผ่านการเขียน marker ผ่านการเขียน action plan แล้วเนี่ยให้คุณมานั่ง visualization เรื่องนี้สำคัญนะครับคนบางคนเนี่ยเขียนเป้าหมายแล้วเนี่ยแล้วก็ ใช้แต่พลังของ conscious mind หรือจิตสำนึก จะต้องเจรจาต่อรองโน้มน้าวบริหารเวลาให้ดีขึ้นแต่ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า80%ฟังดีนะครับ 80% ของความสำเร็จของชีวิตเราเนี่ยนะครับ มันเกิดจากโลกภายในมันเกิดจากพลังของ subconscious mind หรือพลังของจิตใต้สำนึกคุณลองไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับ how to ดีๆนะครับของนโปเลียนฮิลก็ได้นะครับหลายๆเล่มพูดถึงพลังของ subconscious mind นะครับดีๆมากก็คือวิธีการง่ายๆที่สามารถใช้พลังของจิตใต้สำนึก นะครับก็คือการจินตนาการให้เห็นเป็นภาพนะครับแล้วก็การใช้ affirmation นะครับคือการประกาศตอกย้ำกับตัวเองพูดในประโยคดีๆนะครับหรือว่าอย่างเช่น ฉันเป็นคนที่โหไวฉันเป็นคนที่ ตอนนี้เป็นเวลาของฉันนะครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะสำเร็จนะครับสิ่งดีๆโอกาสดีๆคนดีๆกำลังจะปรากฏ เข้ามาหาฉันฉันเป็นคนดีมุ่งมั่นทำสิ่งดีๆคนรอบก็จะดึงดูดแต่คนดีๆสิ่งดีเข้ามาในชีวิตเราคุณอยากได้ผลลัพธ์อะไร ให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณก็คือประกาศหรือตอกย้ำกับตัวคุณเสมอๆตอกย้ำให้ตัวเองได้ยินนะครับจะเป็นตอกย้ำภายในก็ได้ถ้าคุณอ่านออกเสียงก็ได้นะครับหรือว่า ผมชอบพูดข้างในใจตัวเองครับพูดให้จิตตัวเองให้เหมือนกับว่า ได้ยินอยู่ข้างในใจตัวเองนะครับแล้วก็ผมเป็นคนที่ถนัดเรื่องของการจินตนาการ ถึงขนาดผมเขียนลงไปในแฟนเพจว่างานหลักของผมเนี่ยคือการจินตนาการงานอดิเรกก็คือลืมตาตื่นมาแล้วก็ลงมือทำตามจินตนาการผมเป็นมนุษย์ช่างฝันช่างเพ้อนะครับสมัยก่อนช่างฝันช่างเพ้อแต่ไม่ยอมลงมือทำตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ ขยันในการ take action มากขึ้นก็เลยเกิดผลลัพธ์ สรุปนะครับข้อที่ 6 ก็คือจินตนาการ แล้วก็ประกาศ affirmation หรือ declaration คุณลองเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์ก็ได้นะครับว่า affirmation for health for success for wealth for whatever นะครับมีเยอะแยะมากมายหรือถ้าเป็นข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พลังจิตใต้สำนึกกฎแรงดึงดูดการประกาศนะครับผมก็แนะนำหนังสือเสียงของอาจารย์บัณฑิต อึ้งรังสีนะครับท่านก็มีหลายชุดที่ สอนเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกซึ่งท่านถ่ายทอดไว้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับผมก็ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆลองไปรับฟังดูนะครับสิ่งสำคัญของการใช้พลังจิตใต้สำนึกคืออารมณ์ความรู้สึก เมื่อไหร่ที่คุณเนี่ยจินตนาการประกาศตอกย้ำจนข้างในจิตใจคุณรู้สึกว่าแบบโหมันชัวร์แน่นอนเลยอ่ะมันเกิดขึ้นแน่นอนแหละคือครูเห็นภาพแล้วแบบ ว้าวขนลุกนะครับ นั่นกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแล้วนะครับผมยกตัวอย่างเช่นผมทำสัมมนา The New List กลยุทธ์ใหม่เนี่ยผมจินตนาการเห็นภาพโปสเตอร์ว่าอาจารย์บัณฑิตอยู่ตรงกลางอาจารย์บอยอยู่ด้านขวาผมอยู่ด้านซ้ายนะฮะแล้วก็แบบ ทำหน้ายิ้มยิ้มแล้วก็มี โลโก้เขียนว่า The New List กลยุทธ์ใหม่ผมจินตนาการเห็นโปสเตอร์อยู่ในภาพอยู่ในสมองอยู่ในหัวของผมนะครับแล้วพอผมบอกกับ Artwork หรือ Art Design เนี่ยในการออกแบบโปสเตอร์เนี่ยผมก็เอาแบบนี้เลยนะฮะทั้งที่ผมไม่ใช่ นักออกแบบนะครับไม่ใช่ Art Director แต่ว่าเพราะมันอยู่ในภาพอยู่ในหัวผมชัดเจนนี่ครับผมก็เลยถอดออกมาได้นะครับแล้วก็ผมก็เห็นภาพว่างานนั้นคนจะมากันเยอะ แล้วก็คนก็จะให้ความร่วมมือคนจะมาเป็นหลักพันคนแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงในชีวิตผมเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกชัวร์มากๆในตัวคุณนะครับเมื่อนั้น โลกแห่งความเป็นจริง กฎแรงดึงดูดพลังจักรวาลมันก็จะเกิดการจัดเรียงตัวกันนะครับเพื่อให้มันเกิดขึ้นจริงในโลกภายนอกของคุณ เหมือนอย่างที่เขาบอกว่าถ้าคุณเห็นมันได้ตาในคุณก็จะได้เห็นมันในตาข้างนอกของคุณนะครับอันนี้ก็เป็น6ขั้นตอนนะครับในการตั้งเป้าหมายอย่างไรให้ได้ผลนะครับก็ ผมขอสรุปด้วยการอวยพรนะครับก็อยากจะอวยพรให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับก็ผมขอเป็นกำลังใจให้ผมรู้ว่าการที่ต้องเปลี่ยนแปลงพัฒนาตนเองเนี่ยมันมีความท้าทายมันมีความเหนื่อยกายบางครั้งก็มีความเหนื่อยใจนะครับแต่ผมอยากจะ ให้ความรู้ดีๆกับคนไทยเพื่อให้คนไทยเนี่ยลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมมีความเชื่อมั่นว่าเราทุกคนมีศักยภาพมากกว่าที่เราคิด สมัยก่อนผมเป็นคนที่เห่ยๆมากๆนะครับ แล้ววันนี้ก็ดีขึ้นในระดับหนึ่ง แล้วก็ผมเป็นกำลังใจแล้วก็จะบอกว่าเราก็ก้าวเดินไปด้วยกัน ผมก็สัญญาว่าจะอัดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ แล้วก็ส่งตรงให้กับคนไทยดูอย่างเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าคุณอยากจะได้คิดว่าไอเดียหรือมุมมองของผมดีและเป็นประโยชน์นะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมไปอ่านเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของผมนะครับ ตามนี้เลยนะครับเนี่ย www.beyondtraining.in.th นะครับ แล้วถ้ามีคำถามหรืออยากจะมีเรื่องราวอะไรที่อยากจะให้ผมเนี่ยถ่ายทอดผ่านคลิปวิดีโอแบบนี้ ก็สามารถ inbox เข้ามาในแฟนเพจนะครับ Beyondtraining นะครับ Beyond กับ Training ติดกันใน Facebook Fanpage นะครับ และถ้าท่านที่รับชมอยู่ใน YouTube Channel นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ <laughs> ก็ขอให้คุณมีความสุขในการใช้ชีวิต แล้วก็ให้ไม่ว่าคุณตั้งเป้าหมายอะไร ก็ขอให้สำเร็จอย่างที่คุณตั้งหวังไว้นะครับ แล้วพบกันในวิดีโอตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ